สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะ วันนี้เพนก็จะมีวิธีไล่มดค่ะ ไล่มดไม่ให้มดมาอยู่ที่รังค่ะ ตอนนี้มดกำลังสร้างรังอยู่ที่หลังบ้านของเราเต็มเลยค่ะ วันนี้เพนก็จะมีวิธีง่ายๆค่ะ ช่วยไล่มดค่ะ จะไม่ทำร้ายมดนะคะ เป็นวิธีไล่มดออกจากหลังบ้านนะคะของเราค่ะ เป็นวิธีที่ได้ผลดีเลยค่ะ เป็นวิธีง่ายๆค่ะ แล้วก็ปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงแล้วก็เด็กแล้วก็ลูกๆหลานๆของเราด้วยนะคะ เป็นวิธีง่ายๆค่ะ ค่ะมดชนิดนี้ถ้ากัดใครเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีตุ่มแดงๆ บางคนถ้ามีอาการแพ้ก็จะเป็นตุ่มใสๆค่ะ ก็จะทำให้เราเจ็บปวด แล้วก็จะทำให้เรามีอาการคันๆมากถึงกับอาการแพ้มดได้ค่ะ วันนี้เราก็จะมีวิธีง่ายๆค่ะ ช่วยกำจัดมดแล้วก็ไล่มดนะคะ ช่วยให้เขาหนีไปอยู่ที่อื่นค่ะ ไม่ให้มาอยู่ที่บ้านของเราค่ะ ค่ะ วันนี้เพนก็จะมีวิธีมาบอกค่ะ ขั้นตอนง่ายๆค่ะ วิธีทำทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ จะใช้แป้งทาปกติค่ะ เป็นแป้งฝุ่นค่ะ ที่เราใช้ประจำทุกวันค่ะ ก็จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาให้ดูวิธีการกำจัดมดกันเลยค่ะ หรือว่าวิธีไล่มดนะคะ เราก็จะใช้แป้งค่ะ โรยลงไปตามรังมดแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะโรยไปให้ทั่วๆเลยนะคะ ก็จะช่วยไล่มดได้ดีเลยค่ะ มดจะไม่ตายนะคะ แค่ไล่เขาไปอยู่ที่อื่นค่ะ ค่ะ เราก็จะโรยทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เราก็จะโรยตามทางเดินของมดแบบนี้เลยนะคะ โรยให้ทั่วๆเลยค่ะ พอมดโดนแป้งไปแล้วประมาณ ห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวเพนจะเขี่ยตรงที่รังมดให้ดูค่ะ ตรงที่รังมดค่ะ เราก็จะทำความสะอาดให้สะอาดเลยนะคะ เพื่อจะไม่ให้มดกลับมาทำรังอีกค่ะ เราก็จะตักออกไปเลยนะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นพื้นปูนที่แตกค่ะ มดก็จะชอบมาอยู่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะตักเอาไปทิ้งเลยค่ะ เราก็จะตักรังมดแบบนี้ค่ะ เอาไปทิ้งเลยค่ะ ถ้าเราไม่ตักรังมดทิ้งค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะฟื้นขึ้นมาแล้วก็กลับมาทำรังใหม่ได้อีกนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกำจัดมดแล้วก็ไล่มดไม่ให้มากวนใจเราได้เลยนะคะ พอเราตักรังมดออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะสังเกตเห็นมดที่อยู่ใต้ดินขึ้นมาใหม่อีกใช่ไหมคะ พอเราเห็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะโรยซ้ำไว้อีกเลยนะคะ ค่ะ โรยตรงรังของมดอีกค่ะ โรยแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นวิธีง่ายๆค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะไม่ทำให้มดกลับมาที่เดิมได้อีกแล้วค่ะ